สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาไป ดูว่าเครื่องนะครับเครื่องโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆทุกๆท่านนี่อาจจะ มีปัญหาในด้านการที่โหลดอะไรไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำ วิธีไหนให้มันโหลดได้นะครับ บางเครื่องบางท่านนี่ก็ ข้อมูลอาจจะเต็ม ไม่รู้ว่าจะลบวิธีไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป ลบดูครับ ตามมาเลยครับ อันดับแรกนะครับก็จะไปที่ Play Store นะครับ Play Store มาดูซิว่าจะติดตั้งแอป สมมติว่าผมจะติดตั้งแอปนี้เนาะ เอามันนี้แหละ เอ้ย ตัวนี้ติดตั้งแล้ว เอา กระปุกนี่ก็แล้วกัน เนี่ยครับ มันติดตั้งไม่ได้นะครับ กดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมาแนะนำว่าให้เอาแอปนู้นแอปนี้ออกนะครับ ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือว่าติดตั้งไม่ได้นะครับ มันจะมีวิธีไหนที่จะติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ก่อนอื่นนะครับ ออกมาจากหน้านี้ แล้วก็ไปที่ นี่เลย ตั้งค่านะครับ การตั้งค่า มาตรงนี้นี่ปุ๊บ แล้วก็ของผมนี่จะเป็นรุ่น Huawei วาย เจ็ด Pro นะครับ ปี สองพัน เอ่อ สองพันสอง สองพันสิบเก้า หรือเปล่า ไม่แน่ใจประมาณนี้ฮะ เดี๋ยว คราวนี้ก็เข้ามาตรวจตรวจดู ตรงที่เก็บข้อมูลนะครับ ที่เก็บข้อมูลตรงนี้ดูครับ ว่ามันเต็มขนาดไหนนี่นะครับ มันเต็มนะฮะ มันโหลดไม่ได้นะครับ ทีนี้เราออกมา อันดับแรกนะครับ มาที่แอปนี้ครับ การแจ้งเตือนแอป กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรงแอปนี้นะฮะ เข้ามาตรงแอป เนี่ยครับ มันจะมีแอปอยู่นี้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่แอป แอปของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ กดเข้าไปในแอปครับ แต่ละตัวครับ ตัวไหนก็ได้ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ ที่เก็บข้อมูล จากนั้นมาตรงนี้ครับ ล้างแคช นะฮะ แล้วก็ออก แล้วก็มาตัวที่สองครับ แล้วก็กดเข้าไปล้างแคช แล้วก็ออก แล้วก็กดเข้าไปตัวที่สามนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลัดไปตรงที่มัน ทำเสร็จเลยเนาะ จากนั้นนะครับเราก็ ล้างให้หมดนะครับเนี่ย ล้างข้อมูลแคชให้หมด นะครับ พอหมดหมดสุดแล้วก็ จากนั้นเราก็ เลื่อนไป ตรงไฟล์นี้ครับ พอเลื่อนเข้ามาตรงไฟล์นะครับเราก็กดเข้าไป ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันมี ไฟล์อยู่ในนี้นะครับเราก็มาไล่ดูนะครับมีไฟล์อะไรบ้าง อย่างอย่างของผมนี่ก็จะมีไฟล์ของ TikTok นะครับตัว TikTok ดาวน์โหลดแล้วก็วิดีโอดาวน์โหลด Shopee แล้วก็เนี่ยครับมีหลายๆไฟล์อยู่ตรงนี้ถ้าหากเรามาไล่ดูแล้วมันมีไฟล์ที่แปลกๆอย่างนี้นะครับชื่อแปลกๆออกจาก เนี่ยเรามาเตรียมลบมันออกเลยนะครับ อย่างนี้ครับไม่เคยได้ยินนะฮะ แล้วก็เตรียมลบออกไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาไล่ตามทุกอย่างเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ เรามาไล่ดูนะครับว่ามันมีอะไรมั่งอยู่ในเนี้ย นี้มันมีอะไรมั่ง มีอะไรที่แปลกนะครับแปลกๆก็คือว่า อืมมัน จะมี ลักษณะแบบ ที่ไม่ไม่เป็นรูปแบบนี้นะครับเป็นเครื่องหมายคำถามอะไรประมาณนี้ หรือว่ามัน เป็นรูปแปลกๆอะครับที่ไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่าของผมลบออกหมดแล้วนะครับก็เลยมันมันก็เลยไม่มี มันจะหาให้ดูสักอันหนึ่งไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หัวเว่ยอะไรก็ไม่รู้ครับเครื่อง เป็นเป็นเป็นแอปของหัวเว่ยนี่ เพื่อนๆก็มาไล่ดูเอานะครับว่ามันมี อะไรที่มันแปลกๆบ้างในนี้ครับมาดูตัวเลขตรงนี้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 มันมีอะไร ถ้ามันเยอะนะครับให้มันเป็นศูนย์เข้าไว้นะครับลบออกให้มันเป็นศูนย์หมดเลย นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาดูหลังจากที่เราลบหมดแล้วนะครับเราก็จะมาดูตรง ข้อมูลว่ามันลดออกขนาดไหน มาดูตรงนี้นะครับ นี่ มันก็ลดลงมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าของผมมันจะมีแอปเยอะ ถ้าหากอยากให้มันลดอีกก็ลบแอปนะครับทีนี้ลบแอปลบแอปออก ลบแอปออกมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะทีนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ เขียนไว้ที่ ตอบคำถามใต้ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามครับขอบคุณมากครับ